สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติมนะคะ ก็วันนี้พามาดูรถเกี่ยวนะคะคูโบต้าเนาะ เป็นรถหมู่บ้านเราเองนะคะ ทุกคนเป็นรถ เป็นรถตาเฮียงเนาะ มาดูคูโบต้า105กันนะคะ ก็คันนี้ลุงเตือเป็นคนขับนะคะ ก็ เสื้อสีชมพูนะคะลุงเตือนะคะ ทุกคน เราขี่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะ เราก็ เลยจอดถ่ายคลิปนะคะจอดถ่ายคลิปลุงเตือเราเพิ่งเคยเห็นหนูอ่ะ ไอ้ นันนะเพิ่งเคยเห็นว่า นันเพิ่งเคยเห็นว่าแกขับรถเกี่ยวนะคะ ทุกคน ก็ที่แรกเราก็รู้ว่าแกอยู่รถเกี่ยวแต่ว่าไม่คิดว่าแกจะขับรถเกี่ยวไงอันนี้ก็เป็นรถดำนะคะ รถดำเล็ก2คันนะคะคันนี้กับคันนั้นนะคะ ก็เกี่ยวติดกับหมู่บ้านเราเลยเนาะเกี่ยวบ้านถนนชัยเกี่ยวบ้านหินโคนนะคะ ทุกคน ก็นาตรงโค้งเลยนะคะ ตรงโค้งบ้านหินโคนเลยเนาะนั้น ประมาณ10 กว่าไร่ถึงไหม นั่นไม่แน่ใจนะคะว่าตรงเนี้ยกี่ไร่ก็คือตรงที่เหลืองๆเนี่ย ตรงนาฝั่งนี้แล้วก็อีกล็อกฝั่งนั้นด้วยนะคะล็อกหนึ่งแล้วก็ยาวไปเนาะพอถึงต้น ตรงนี้ก็ นะคะ นั่นแหละเนาะ ก็พามาดูนะคะ อุ้ม105นะคะคูโบต้าเกี่ยวข้าวนะคะ อันนี้เป็นข้าวกขนะคะกขเนาะกข15นะคะ ทุกคน เราพาเด็กน้อยไปเอากันบ้านมาเมื่อกี้นะคะ ก็เลย แวะถ่ายรถเกี่ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคน ก็เป็นทางมันติดกับถนนใหญ่เลยนะคะ ทางตรงนี้เนาะก็เป็นทางเข้าหมู่บ้านเรานะคะ เป็นทางเข้าหมู่บ้านทำนบเนาะ เป็นทางเข้าหมู่บ้านเราเลยนะคะ ก็ มันนามันติดกับถนนเลยช่วงนี้ก็ขับรถไปไหนมาไหนลำบากมากทุกคนนันแทบจะไม่อยากจับรถเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันใช้ได้แค่ข้างเดียวอ่ะแล้วทีนี้เขาตากข้าวใช่ไหมมันก็ ยากนะคะ ทุกคน ก็ ถือว่าแกขับเร็วมากเลยนะทุกคน นานี้ก็น่าจะประมาณอันนี้3รอบแล้วนะ1นา ประมาณ 4-5 รอบนะคะ5รอบน่าจะเต็มน่าจะหมด วันนี้ก็สาวนุ่นกับเจโบก็ไม่อยู่นะคะไป เอา ถังแก๊สถังลมถังอะไรหรอกทุกคนไปเชื่อมนะคะเนื่องจากเมื่อคืนรถเสียเนกชนต่อนะคะกินต่อไปเต็มๆนะคะก็คือ เห็นเขาบอกว่าเบี้ยเห็นพ่อมาบอกว่าเบี้ยวหมดเลยนะคะเราก็ไม่รู้เนาะว่า มันเบี้ยวมากน้อยแค่ไหนนะคะทุกคนก็ต้องรอติดตามสาวนุ่นถ่ายคลิปนะคะสาวนุ่นไปเดินทางไปตั้งแต่ตี 3กว่านะคะทุกคนก็ตี 3เอาพวกถังแก๊สถังอะไรอุปกรณ์ซ่อมนะคะไป ให้เสียเนกนะคะเนื่องจากรถเสียเนกบาดเจ็บอีกแล้วไม่ใช่แค่รถบาดเจ็บนะคะทุกคนคนก็บาดเจ็บเด้อคนก็ไม่สบายนะคะรถก็ กินต่อไปเต็มๆคันนะคะก็เมื่อคืนเกี่ยวประมาณทุ่มกว่านี่แหละที่แรกเห็นว่า นาติดกันหรือเปล่าอะไรนั้นก็ไม่ค่อยเข้าใจนะคะเพราะว่า เนื่องจากขับรถด้วยเนาะแกก็พูดด้วยนะคะว่าเนาะ นั่นแหละแล้วทีนี้เจ้าของนาเขาก็อยู่นะคะทุกคนนาก็แค่นานิดเดียวแต่ว่าเจ้าของนาเขาอยากเกี่ยวให้เสร็จเลยนะคะเจ้าของนาเขาก็อยู่เนาะ แล้วทีนี้ มีต่อเจ้าของนาไม่บอกหรือว่าไม่เอาไม้ไปปักใส่ถุงใส่อะไรนะคะเขาไม่บอกว่ามีต่อเอาอะไรเราก็วิ่งวิ่งวิ่งไปแล้วเราก็ไม่คิดใช่ไหมว่ามันจะมีต่อเราก็คิดว่ามันไม่มีเพราะว่าเจ้าของนาเขาไม่ได้บอกอะไรเรานะคะ พอทีนี้ก็กินต่อไปเต็มๆนะคะเต็ม <laughs> ฟันหักค่ะทุกคน บาดเจ็บสาหัส
ร้อนอ่ะ ตากแดด
ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะขอตัวกลับบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวพาไปดูทางเข้าบ้านเรานะคะทุกคนว่า ตากข้าวกันเยอะมากช่วงนี้ไม่อยากจะพูด คือ เวลาขี่รถนี่ก็ลำบากมาก เดี๋ยวเราก็จะขอตัวไปนี่ทุกคน มันใช้ได้เลนเดียวเด้อเนี่ยตามหมู่บ้านอย่างเงี้ย เนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าเกี่ยวข้าวนะคะก็จะประมาณนี้เนาะขับรถไปไหนมาไหนก็ ลำบากนะคะทุกคน แกไม่ทิ้งช่วงให้รถมันไอ้นี้อ่ะให้รถมันหลบกันเลยอ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เมื่อวานก็ฝนตกนะคะทุกคนเมื่อวานฝนตกช่วง ตอนบ่ายเนาะประมาณบ่าย 3นะคะฝนตก ก็นาเรายังไม่ได้เกี่ยวสักที่นะคะทุกคนก็พอจากตรงนี้ก็คือโล่งแล้วนะคะ เพราะว่าข้างหน้ามันเป็นต้นไม้เยอะเนาะมันร่มเขาก็ไม่ค่อยตากกันนะคะทุกคนอันนี้ เขาก็ปูแยงไว้รอนะคะ เพราะว่าถ้าเขาจะเกี่ยวเขาก็จะปูไว้รอแบบนี้เนาะเพราะว่าถ้ารถมาก็ถ้ารถเทเลยนะคะ ส่วนนาที่บ้านก็ได้ยินว่ารถใหญ่จะกลับวันที่3ก็บาดเจ็บแบบนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะกลับ ตอนไหนอะไรยังไงเนาะกำหนดอาจจะเลื่อนหรือมาเร็วกว่าเดิมอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะคะแต่ถามว่ามีงานไหมก็คือยังมีงานเกี่ยวอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็แบบนี้แหละค่ะเกี่ยวก็ซ่อมไปเกี่ยวซ่อมไปนะคะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ นะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะขอตัว ขี่รถก่อนนะคะทุกคน